สเปคคอนยังไม่มานะครับ ตู้ เทอร์โบ 15 นิ้ว รอบนี้จะส่ง2ใบครับ สูง 65 ลึก 60 กว้าง 48 ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ใบละ 1,000 บาทไม่รวมจัดส่งครับ ไม้อัดปาติเกิล 15 มิลครับ ใบละ 1,000 บาท ถ้าปาติเกิล 20 มิลก็ ใบละ 1,300 ครับ ภูเขาเกรด A 15 มิล ใบละ 1,500 แล้วภูเขาเกรด A 20 มิล ใบละ 1,800 ครับ ถ้าเอาตะแกรงปั๊มด้วยก็ เพิ่มบวกไป 500 บาทครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ EVOTECH หรือ Evo Sound System ใน YouTube ก็อันเดียวกันครับ ฝากติดตามในเพจ Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเพจ Boostech เป็นยี่ห้อเดียวกันครับ รอบนี้ก็จัดส่ง2ใบ ส่งไปที่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ลูกค้าคนที่2นะครับ ลูกค้าบอกว่าเสียงดีมากครับ ดูรีวิวที่ เพจ Facebook ได้ครับ มีอัปเดตเรื่อยๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มองหาตู้ ลำโพงครับ